กองทัพบกนะคะได้เปิดรับสมัครทหารกองหนุนเข้าเป็นทหารอาสาของกองทัพบกค่ะประเภทนายทหารสัญญาบัตรและก็นายทหารประทวน กองทัพบกมีความประสงค์รับสมัครและสอบคัดเลือกทหารกองหนุนเข้าเป็นทหารอาสาของกองทัพบกประเภทนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวนค่ะแบบทำสัญญาจ้างคราวละไม่เกินสี่ปีโดยสามารถต่อสัญญาจ้างได้อีกไม่เกินสี่ปีเพื่อบรรจุลงในตำแหน่งตามอัตราที่กองทัพบกกำหนดจำนวนห้าร้อยอัตราแบ่งเป็นประเภทนายทหารสัญญาบัตรหนึ่งร้อยอัตราและประเภทนายทหารประทวนสี่ร้อยอัตราโดยผู้มีสิทธิสมัครสอบต้องเป็นเพศชายและเป็นกำลังพลสำรองประเภทหนึ่งตามกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่มีการบรรจุในบัญชีบรรจุกำลังตามกฎหมายว่าด้วยกำลังพลสำรองเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งโดยเป็นทหารที่ปลดจากประจำการโดยรับราชการในกองประจำการจนครบกำหนดหรือทหารกองเกินซึ่งสำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหารและได้ขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้วปลดเป็นกองหนุนตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการซึ่งต้องมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์สำหรับนายทหารสัญญาบัตรนั้นและอายุจะอยู่ระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์สำหรับนายทหารประทวนทั้งนี้สามารถสมัครด้วยตนเองง่ายๆนะคะตั้งแต่วันที่ สามถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ผ่านหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและมณฑลฐานบกทั่วประเทศได้เลยค่ะ